สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้เมนูแซ่บ ย่างเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ ได้ย่างเป็ด น้องน็อตเพิ่น
กินข้าวบ่
เพิ่นน้องน็อตเพิ่น
ฮะ กินบ่นี่ มะม่วงกินบ่
น้องน็อตมาช่วยทำกับข้าว FC ตัวยงไปได้นี่
กินเป็นไง อันนี้
ทำอะไรจ๊ะ
สวัสดีจ้า
มันจะติดรถไปอีกได้
อันนั้นเห็ดลาบ
เห็ดลาบ
เลือดบ่ได้เห็ดแล้ว
เห็ดหน่อค่ะ
บ่เห็ดก็บ่เห็ด เอาอ่อนบีมันคือแตกใส่ สิบ่ขมซะติล่ะ
มันขมแน่
บีมันแตกใส่
ขมลง มันเป็นหยัง
นี่ก็คุณแม่
สบายดีจ้า
คุณแม่หมอน อิ่มแล้วบ่กินข้าว
อิ่มแล้ว
ได้ยังกินข้าว
ซุปมะเขือกับกวนมะม่วง
แซ่บบ่พี่อู แซ่บดิ
อาหารบ้านเฮาแซ่บ
แซ่บก็กิน
หากินยาก บ่เคยได้กินเลย
แม่ แม่ มีคนมาอ่านว่าด่าข่อย
ว่าในเด้อ
มึงเดินทางมาหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงติมันปะ
เดินทางมาพี่
เออ มันเว้าให้เฮาว่าเฮาเดินทางมาหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงติ
เอา ก็โคตรแม่มันว่านั่งอยู่นี่
อีควายมันว่า มันด่าเฮา
นี่เด้แม่มันนี่โคตรแม่มันเด้นั่งอยู่นี่ โคตรแม่อีมนได้นั่งอยู่
แม่มันคือเว้าแนวนั้น
มันก็มันแบบว่าคนบ่มีสมอง
มันคือกล้า
มันก็เว้าแนวนั้นแหละ
ทำไมมันกล้าพูดว่ามึงเดินทางมาหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงติอีควายว่าซั่น
ก็โคตรแม่อีมนแล้วนั่งอยู่นี่นะ
เออ
นั่งเนาะ เธอเป็นไผสาวนี่นะ อันนี้ละโคตรอีมนนะ
เออ นั่นก็โคตรนี่ เชื่อ เลือด สร้างเว้าเนาะ ว่าบ่คิดเนาะ
คนบ่มีความคิด
ข่อยก็บ่ฮู้จักแนวสิตอบแล้วพี่น้อง มันเว้ามาแบบนั้นนะ
คนมีความคิด
เอาให้แม่ข่อยตอบแล้ว
คนมีความคิด
ก็เดินทางมาหาพ่อหาแม่แล้วว่า
ในบ้านตัวเองสิว่านี่แหละจ้ะ เออ ก็คนลาวเนาะ ก็ต้องมาประเทศลาว
นี่แหละบ่ให้เกียรติหมู่ เวลาหมู่ด่าขึ้นปัดเครียดเนาะแม่
แม่ก็ลาว พ่อก็ลาว จะเฮ็ดได้จ้ะ จะให้ไปฝรั่งอังกฤษบ่ บ่ไปเด้พี่น้อง บ่มีอยู่บ่
เออ โพดโพได้เห็นว่าก็ได้ อ้าวโต เต็มถาดเลย จัดเต็มพี่น้อง พี่สาวคนสวยข่อยจัดเต็มให้เลย พี่อุคนงาม ขอบคุณเด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่อุเด้อ ให้ถูกหวยเด้อจ้า
จ้า
เบิ่งน้องมนมาจัดให้เลยเห็นบ่
ขอสามตัวเด้อ
<laughs> ขอสามตัวได้เลยค่ะ จัดไปอย่าให้เสีย แต่แซ่บเนาะ น้องน็อตก็เป็นอะไร เรียนใกล้จบหรือยัง
ยัง
อีกจักปี
2570
570 จบ โอ้
2 ปี
2 ปี เออ โอเค
2 ปี เอ้าไปย่านเขาบ่เข้าใจดิ
พี่น้องโอ้คักๆเอาคือ มันเป็นอะไร
หิว
หิวบ่ อดบ่ได้บ่
บ่ได้แล้ว
อดบ่ได้เลยจัดชาติ โอ้คักเนาะ แซ่บบ่ แกงเขียวหวานพี่อุมันต้องกินกับขนมจีนนี่
อยากอยากอยู่ได้นี่ อยากกินป่นเห็ดใส่แมงดาเดี๋ยวนี้ที่อยากอยู่นี่
อยากอาหารไทยแบบนี้เหรอ
เอาพี่น้องมากิน
สวัสดีสบายดีจ้าทุกคน
มากินลาบเป็ดกัน ปิ้งเป็ดลาบเป็ด
เอ้ย ซื้อหวยก็บ่ถูก
ค่ะ โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อ
อุ้ย ลม เอา ลุกเอง ลุกเลย
เจ็บบ่
ลุกเองก็ลุกเอง
โอ้ โอ้ ยังใส่ส่งอยู่บ่ เออ ใส่อยู่ อาบน้ำอยู่แล้วบ่นี่
ใส่ให้แล้วส่งให้ถอดออกได้นี่
บ่ ใส่อยู่ คันเพิด มีใส่เพิดอยู่
ค่อยใส่ส่ง
มาพี่น้องมากินลาบเป็ด
ลาบเป็ดฝีมือ
ข้าว
ยื้อเอา
ปิ้งเป็ด พี่อูมันไม่เค็ม มันเปรี้ยว ใช่ว่าเค็ม
เผ็ดบ่แซ่บ
เผ็ดเนาะ
โอ้ย
เผ็ดบ่แซ่บ ชุดแซ่บทำนี่แหละปิ้งเป็ด ลาบเป็ด อะไรสอ บ่เข้าใจอยู่แล้วภาษาสอ มันอ่อนอัวน่ะ เออ เขาจะสอ เมื่อคืนนี่ฝนตกแท้ตกว่าพี่น้อง ไม่เห็นหรอก กล้องมันโฟกัสไปตรงนั้น ไม่เชื่อไปดูสิ เห็นไหม เห็นสิ เห็นข้างหลัง
สบายใจจังเลยนะ นั่งเตียงคุณปะ เอาว่าเข้าให้จกให้ ลำบากอะไรอ่ะ
แม่บ่กินบ่แม่ แม่ ลาบเป็ดมาแม่แม่
เมฆเมฆมานี่มา เป็นยากป้า เนี่ย เป็นยากป้าแท้เนาะ เป็น เมฆก็มากินพี่ลูก ยากก็อุ นี่นั่งนี่ นี่ โอ้อะไรโอ้ยเอาทิพเข่าบางหน้า นี่สิบ่เห็นหน้าหล่อ
รอลาดดินนะ บะ บะมาแม่ แซ่บบ่ลูก
ๆเขาสิบ่ให้เจ้ากินเด้อเจ้าหยำเจ้าคายเด้อ เสื้อกระจ้อนให้กระสะบัดสะบัดออก ถุงกระใส่ให้กระถอดออก โอ้ย ลูกบักอะไรเนาะ
ลูกบักยัง
ลูกบักที่บ้า
บอกมัน รู้ตนมัน มันก็ดีอยู่เด้สะ
ก็ดีก็ดีไปว่า มันบ่ดีมันได้ไม่เท่านี้แหละ
มันยังเวลามันบ่มีเมียมันยังรู้จักทำมาหากิน
เอา
กุ้มครอบครัวบ่เห็นบ่ กระตือรือร้นคือหยัง
มันอยู่กับกูมันถูกอยากเห็น แสดงว่ามันบ่ได้อันนี้เนาะ เด้อ
เอาให้ไปเลยนะ
บ่มีบุญวาสนา ผัวสิหาให้อะบ่มี
เบิ้เบิ้ แค่ถูกต่อเลย
แข็งมึงเอ้ยตายเลย ปืนไว้อย่าไว้ที่เก่าได้ พอแล้วพอแล้ว นะ
กล้องเขา มากินน้ำมันอิ่มนะแม่
โอ้เผ็ด
กินมาอะไรคะเนี่ย
ว่านางนี้แหละ
ออกกล้องเหรอวะ ให้ยัง ให้ยัง ให้ยัง
ให้บ่ให้กิน
เอาก็เอาให้กินติล่ะ
บ่ บ่
พ่อใหญ่เพชร พ่อใหญ่เพชรเอ้ย กินบ่ลาบเป็ด กินแล้วออกมาเด้อ กินกาแฟแล้วมากินข้าวอะ กินบ่แซ่บนะ ม่วนเนาะ ดูเนาะ ขนาดฝนตกยังเอาเนาะ ใช่หรือว่าลาบเป็ด เปรี้ยวเลย เปรี้ยวอะไรก็บ่ไหวนะ มาหาเลาะเห็ดขมเนาะ เจ้าบ่ออก หาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งเลย เบิ่งเห็ดขมป่าน นางอ้นมาย่างเมฆน้อยนะพี่น้องเด้อ เอาพอละ อิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องนะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า <laughs> เอฟซีตัวยงเลย